สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศวันที่ 19 ไปจนฮอดวันที่ 25 พฤศจิกายน 66 มาเบิ่งกันเลยว่าฟ้าฝนภาคอีสานจะเป็นจังใดจ้าสำหรับ 19 พฤศจิกายน 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งยังคงปกคลุมประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแห้งกะให้พี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนำเนาะเนื่องจากอากาศแห้งและลมแห้งจ้าสำหรับในส่วนของมื้อนี้สภาพอากาศโดยรวมภาคอีสานของเฮาจะเป็นจังซี่จ้ะพี่น้องตอนเช้าสิมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแห้งอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 12-18 องศาเซลเซียสผู้ใดอยากไปเที่ยวยอดภูก็ไปได้เนื่องจากช่วงนี้อากาศจะเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-15 องศาเซลเซียสจ้าพยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่ 20 ไปจนฮอด 25 พฤศจิกายน 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงส่งผลให้ภาคอีสานของเฮามีอุณหภูมิสูงขึ้นจักหน่อย 2-4 องศาเซลเซียสแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจค่ะก็ยังหนาวอยู่เนาะสิส่งผลให้ยามมื้อเช้ายังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าพี่ๆน้องๆผู้ใดสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกก็ระมัดระวังจ้าคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งฮักแพงคือเก่าสวัสดีค่ะ